สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Ami Bike อีกเช่นเคย วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Rebel สีดำปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับคันนี้อ่า คันนี้ดุดุนะครับ สีดำดุดุพิมพ์นิยม <laughs> สีนี้มาแป๊บเดียวก็ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวก็เช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปดูรถรอบๆคันกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมารีวิวของแต่งกันอีกทีนะครับ ให้เพื่อนๆดูสภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อ่า นี่นะครับ สีฉ่ำๆเงาๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาถ่ายถังถ่ายอะไรให้ดูอีกที อันนี้เราไปดูรอบๆคันกันก่อนดีกว่า ชึบ อ่า นี่นะครับ ในส่วนของฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง รถสภาพใสๆนะครับ ใหม่ๆเลย รถทางเราไม่ต้องห่วงนะครับ สภาพใหม่ทุกคัน คัดมาแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็รอบคันแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะไปไล่พวกของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่า อ่า เริ่มจากนี่นะครับ อันนี้จะมีปลอกแฮนด์แต่งเป็นงาน ซี เอ็น ซี ลายหัวกะโหลกนะครับ นี่ แล้วก็จะมีครอบแกนโช้คนะครับ แล้วก็จะมียางหุ้มโช้คนะครับ ยางหุ้มโช้คตรงรุ่น Rebel เบิกใหม่นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีอกนะครับ อกแต่งเป็นงานของ K Speed นะครับ อันนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็บังหัวเครื่อง อ่า บังหัวเครื่องอันนี้เบิกมาใหม่เลยนะครับ ของใหม่เลย แต่ดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะครับ สภาพใสๆ นี่ดูพวกลิ้นเร่งลิ้นอะไร ใสๆนะครับคันนี้ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่อง อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของพักเท้าแต่ง เอช ทู ซี ด้วยนะครับ ไม่ใช่งานจีนนะครับ อันนี้เป็นงาน เอช ทู ซี เลย อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของถังน้ำมันกันนะครับ ของเจ้าคันนี้ นี่สภาพถังเลี่ยมๆ เงาฉ่ำเลยนะครับ ไม่มีบุบไม่มีเป็นรอยเข้าเนื้อนะครับ แต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานตามสไตล์ของสีดำนะครับ รอยขนแมวรอยอะไรพวกนี้ แต่ว่าไม่มีบุบไม่มีรอยเข้าเนื้อเข้าสีนะครับ อ่า พวกโครงพวกอะไรก็ยังเงาเงาอยู่นะครับ บังโคลนท้าย อ่า บังโคลนท้ายก็เช่นกันนะครับ สภาพใสๆเงาๆ อาจจะมีรอยบ้างนิดนึงนะครับ บังโคลนท้ายจะมีอยู่ตรงนี้ เนื่องจากเจ้าของเก่าเขาเคยใส่แหลกมานะครับ มันก็เลยมีการขูดนิดนึง แต่คือโดยรวมก็คือสภาพใสๆนะครับนี่ ก็จะมีแค่รอยนั้นที่เป็นหลักๆครับ นี่ให้เพื่อนๆดูโดยรวมนะครับ อ่า ในส่วนของโซ่สเตอร์ ใหม่ๆเลย ดูในส่วนของเครื่องยนต์ฝั่งนี้นะครับ นี่ใสๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ อ่า ก็รอบคันไปแล้ว ดูในส่วนของข้างบน ดูในส่วนของถังฝั่งนี้ก็ได้ครับ อีกรอบนึง สียังฉ่ำๆอยู่นะครับ อ่า ลืมพูดไปเลย แล้วก็จะมีนี่นะครับ สติกเกอร์คาดถังนะครับ เป็นคาร์บอน อ่า ดูในส่วนของสวิตช์ประกับไฟอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีลอก ไม่มีเลือนรางนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ off run อ่า รอบๆไปแล้ว เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วว่าไมล์ของเจ้าคันนี้เท่าไหร่ ไมล์ของเจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับ รถสภาพใสๆเลย อ่า ดูกันรอบๆคันเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็อยากจะรู้แล้วว่าเสียงของมันเป็นยังไง โอเคครับ อันนี้เปิด off run นะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกติไฟ เอ บี เอส จะดับไปตรงความเร็วสิบนะครับ อ่า สตาร์ทครั้งแรกของวันนี้เบิ้ลช่วยนะครับ ชิ่งเดียวติดนะครับ อ่า เครื่องใสๆนะครับ เครื่องไม่มีเคกไม่มีดังนะครับ การันตีเช่นเคย เคกดังไม่มีนะครับ คือรถกับทางเราไม่ต้องห่วงเลยในส่วนเครื่องยนต์คือคัดมาอย่างดีแล้ว อ่าพวกเสียงทงเสียงท่อนะครับ เสียงก็จะแน่นๆหน่อยหนึ่งสูบลูกโตเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้เพื่อนๆฟังนะครับ เสียงของเจ้าคันนี้ นี่นะครับ เสียงก็ติดมือ เสียงติดมือแน่นๆนะครับ เครื่องไม่มีเคก อ่า ในส่วนของระบบไฟอะไรทุกอย่างทำงานติดครบหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นไฟกระพริบคู่ให้ดูกันดีกว่า ว่าระบบไฟทุกอย่างทำงานติดครบนะครับ หน้าหลัง อ่า นี่ทุกอย่างทำงานติดครบ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับก่อนนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเจ้าคันนี้ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยครับ ถ้าใจร้อนก็โทรเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ